โดนหลอกมาทั้งชีวิตแล้ว สวัสดีครับ ทำไมวันนี้ผมถึงได้จั่วหัวว่าโดนหลอกมาทั้งชีวิตแล้ว อันนี้มันออกมาจากความรู้สึกในใจของผมจริงๆนะครับ หลังจากที่ ผมวิ่งตามเงินมานะครับ ตั้งแต่เรียนจบป.4 นี่ผมก็วิ่งตามเงินมาตลอดนะครับ ก็คือว่า ออกไปทำงานนะครับ เพื่อที่จะหาเงิน มากรุงเทพเพื่อที่หวังว่าทำงานแล้วจะได้เงินนะครับ แต่ตลอดระยะเวลาที่ตามหานั้น มันได้ไหมเงินน่ะ มันก็ได้อยู่นะ แต่ได้มามันก็หมดไป ได้มามันก็หมดไป ได้มาก็หมดไปนะครับ ยิ่งตามมันก็ยิ่งหนี ยิ่งตามมันก็ยิ่งหนีนะครับ เราสิ่งที่เราหามาได้นั้นน่ะ มันก็ยิ่งนับวันมันก็จะยิ่งไม่พอใจ นับวันก็ยิ่งไม่พอใจ แม้ว่าเราจะอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ขณะเดียวกันค่าครองชีพก็สูงขึ้น แล้วทำไมวันนี้ผมถึงได้จั่วหัวว่าโดนหลอกแล้วมาทั้งชีวิตนะครับ พี่น้องครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ มีที่มีทางมีไร่มีนานะครับ เป็นของตัวเองนะครับ ลองกลับคิดไปทบทวนดูนะ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ เป็นการประมวลมาจากประสบการณ์ทั้งชีวิตของตัวเองนะครับ ผมเป็นคนบ้านนอกนะครับ พ่อแม่มีที่มีทางอยู่บ้าง มีไร่มีนาทำงานเหมือนทำนาเหมือนปกติเหมือนคนเหมือนชาวนาทั่วไปนะครับ แต่ทำไมเราถึงได้หนีออกมาจากตรงนั้น เพราะเงินใช่ไหมครับ เพราะเราถูกระบบทุนหลอกใช่ไหมครับ หลอกให้เราวิ่งหาเงิน หลอกให้เราว่าคนที่มีเงินเท่านั้นคือคนรวย คนที่มีเงินเท่านั้นคือคนที่จะทำให้ คนที่มีเงินเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตมีความสุข ถึงตอนนี้ผมได้คำตอบแล้วว่าทั้งหมดนั้นน่ะผมเข้าใจผิดมาตลอด ผมคิดว่าถ้ามีเงินแล้วผมจะมีความสุข ถ้ามีเงินแล้วจะทำให้ชีวิตผมดีขึ้น แต่ในทางปฏิบัตินั้น เราถูกหลอกมาจาก แหล่งที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ปลอดภัยที่สุด ยั่งยืนที่สุด มั่งคั่งที่สุด ร่ำรวยที่สุด นั่นก็คือแหล่งกำเนิดของเราคือเรามีไร่มีนาอยู่แล้วนะครับ แต่เรามองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วเราก็วิ่งไปหาที่อื่นนะครับ สมัยก่อนอยู่บ้านนะครับ ถึงเวลาก็หากบหาเขียด หาปลา หาอาหารตามธรรมชาติมาบริโภค แม้แต่เวลาไปเลี้ยงควายนะครับ ตอนเด็ก เรามีแค่ข้าวห่อข้าวเข้าไป มีเกลือมีพริกป่นไป แค่นั้น นอกนั้นเราไปหากบหาเขียดเอาข้างหน้านะครับ น้ำบางทีเราก็กินน้ำร่วมกับวัวกับควายได้นะครับ เพราะน้ำในสมัยนั้นมันปลอดภัย มันไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยนี้เราไปกินแบบนั้นสินะครับ เพราะว่ามีสารเคมีตกค้างเยอะแยะนะครับ เพราะเราวิ่งตามระบบทุนหมดแล้ว ทุกวันนี้นะครับ ที่ผมพูดว่าเราวิ่งออกจากจุดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดนะครับ ผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะ แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าแบบนั้น สิ่งจุดที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ถ้าเปรียบใช้คำที่คลิปก่อนๆที่ผมเคยใช้ก็คือ comfort zone นะครับ จุดที่มั่นคงที่สุด จุดที่ปลอดภัยที่สุด แหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด นั่นก็คือบ้านนาของเรา บ้านนอกบ้านนาของเรานะครับ เรามีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ แต่เราถูกหลอกให้ทำลายมันทิ้งซะ ทำลายแบบไหน ที่นาของใครมีต้นไม้ จะต้องถูกตัดทิ้งให้หมด เพราะอะไร เพราะเราต้องอำนวยความสะดวกให้รถ ไม่ว่าจะรถไถ ไม่ว่าจะรถเกี่ยวนะครับ พอเราตัดต้นไม้ทิ้ง ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ก็ลดน้อยลงจนไม่มีนะครับ พอความอุดมสมบูรณ์ไม่มี กบเขียดเขาจะไปอยู่ที่ไหน อันนี้คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่าเรานำเคมีมาใช้นะครับ น้ำในทุ่งนาเต็มทุ่งนาทุกวันนี้ มีที่นาของใครบ้างที่สามารถดื่มกินได้โดยไม่ ไม่รังเกียจนะครับ มีใครกล้ากินไหมครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้ากิน เพราะว่า แม้ว่าเราไม่ได้ใช้ เคมี แต่ต้นทางอ่ะใครต่อใครเขาก็ใช้มากันหมดแล้ว น้ำก็จะปะปนกันมานะครับทำให้ ผืนแผ่นดินของเรานั้นถูก ฉีดถูกพ่นด้วยยาพิษทั้งหลาย นะครับ ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะ บริโภคน้ำ แหล่งน้ำตามธรรมชาติได้อย่าง ปกติสุขเหมือนสมัยก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ทำไมเราถึงต้อง ซื้อน้ำเขากิน เข้าใจหรือยังครับ นี่แหละครับคือเราถูกหลอก นะครับ หลอกโดยการให้ต้องใช้เคมีนะครับต้องใช้เคมีถ้าไม่ใช้เคมี พืชผลทางการเกษตรของเรานั้นจะใช้ไม่ได้มันจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับเอาไม่ต้องอะไรมากเอาแค่ปุ๋ยเรื่องเดียว มีไหมครับที่ใครทำแล้วไม่ใส่ปุ๋ย ทุกคนต้องใส่ปุ๋ยนะครับข้าวต้องใส่ปุ๋ยถ้าไม่ใส่ปุ๋ย เขาบอกว่ามันจะใส่เมล็ด ไม่ได้บ้าง มันได้ผลิตผลไม่ดีบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยต่อเรื่อยๆในโอกาสถัดไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินนะครับเอาให้เวลามันพอเหมาะพอควร 5-6 นาทีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเรามาคุยกันต่อนะครับว่า เราจะทำยังไงถึงจะกลับมาสร้างความอุดมสมบูรณ์ในแหล่งที่ของเรา ให้ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับจะได้ไม่เบื่อนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ